สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง เราจะมาประกอบบ้านใหม่ให้ตาหนู ตาหนูจะมีบ้าน อีกหลังหนึ่งตาหนูมีบ้านหลายบ้าน นะดีใจไหมจะได้บ้านใหม่ เอาบ้านใหม่ไหม <laughs> มาดูบ้านใหม่ตาหนู ถอด มัด ป้าซื้อมาให้ ป้าก็ไม่ดู มันเป็นฟองน้ำที่นุ่ม แต่ ซักไปซักมามันก็จะจะอ่อน ฟองน้ำตัวนี้ มัด มัดบ้านใหม่ให้ตาหนู อืมมันพี่น้อง ประกอบบ้าน ถอดซัก ผูกโบอย่างดี ผูกโบอย่างสวยงาม นะคะ นี่ สวยงามแล้ว อีกหน่อยก็จะนอนบ้านใหม่แล้วบ้านเก่าจะไปแช่ เน่าซะเหลือเกิน ทำโบทำเป็นโบ เสร็จแล้วบ้านใหม่ บ้านใหม่ตาหนูเกาลัดเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับผม ทีนี้ก็มานอนแลกกันกับของเก่าอ่ะ ได้แล้วบ้านใหม่ได้แล้วอ่ะนอนเชิญ ให้น้องมาอยู่ด้วยเนี่ย น้องน้องอะไรเนี่ย น้องคุกน้องพี่อีกพี่มาให้ อ่ะ อืม เดี๋ยวนะค่ะ เดี๋ยวนะค่ะอ่ะ น้องสเน็กด้วย เอาบ้านใหม่ไปแทน ได้บ้านใหม่ไปแทนเอาบ้านเก่ามาบ้านเก่าไปแช่ อ่ะลุกลุกดูสิดูสิดูบ้านเก่าอ่ะจะนอนเน่าจะนอนเน่าเอาไปแล้วได้นอนบ้านใหม่แล้ว อ่ะนอนทีนี้นอน นอน นอนเอ๋เลย บ้านเก่ามีแต่ขนค่ะ ขนเต็มเลยนะคะ เต็มน้องเลย ไปซักไปแช่ อยู่กับขนหมาดีนะที่ไม่แพ้ขนหมา ดีที่คุณป้าไม่แพ้ขนหมา ไม่มีอาการแพ้ใดๆเลย ไม่โทษโทษโทษ บ้านใหม่สวยแล้วอ่ะขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับคุณป้าก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ อืม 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 ไปแล้วได้บ้านใหม่ไปแล้ว อืมไปไหนนะไปไหนแล้วลูก อืมป้าเอานะ ป้าเอาบ้านหนูนะถ้าหนูไม่เอาอ่ะ อืม ป้าจะเอานะถ้าหนูไม่เอาอ่ะเอานะขึ้นขึ้นขึ้นบ้านใหม่เร็ว อืม ขึ้นบ้านใหม่อ่าอ่ามีบ้านใหม่อยู่นี่ไปขึ้นไปขึ้นบ้านใหม่บ้านเก่าไม่เอาบ้านเก่าทิ้งบ้านเก่าทิ้งเอาไว้แช่ บ้านเก่าเน่าสุดๆเลย บ้านเก่าเน่าสุดๆเลยอายเขา น้องแช่น้องไปแช่ด้วย อันนี้บ้านใหม่ได้น้องใหม่อ่ะอยู่กับน้องใหม่ ไปไหนแล้ว ไหนแล้วลูกนี่ไงนี่ไงบ้านหนูไง เอาขอบคุณป้าก่อนขอบคุณป้าก่อน คุณที่สร้างบ้านให้เหรอ ไปแล้วได้บ้านใหม่แล้วแต่หนู มาสิลูกมา เร็ว กลัว กลัวโดนจับ เล่นแถวนี้ ไหน นี่ไงที่บ้านใหม่หนู อืม อืมไม่อยากอยู่เหรอไม่อยากอยู่บ้านใหม่เหรอป้าเอานะเอากลับบ้านด้วยนะ อืม อ่ะ เอาบ้านใหม่ ได้บ้านใหม่แล้วตาหนูได้บ้านใหม่แล้ว ได้บ้านใหม่นอนสบายแล้วอ่ะนี่อ่ะขึ้นขึ้นไป ขึ้นไปอยู่กับน้อง ไปไปเลย ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับผม อืม นอนสบายแล้วทีนี้ นอนสบายแล้วได้บ้านใหม่นอนสบายแล้ว อืม อืม ขอบคุณครับก่อนอุ้ยดมเอาดม อ่ะเกาเกาเกาแล้วก็ดมดมแล้วก็เกา อืมแก่แล้ว เมื่อ เมื่อวันก่อนอ้วก เมื่อวันจันทร์เมื่อวันจันทร์เขาอ้วก น่าจะเป็นอาการข้างในเขาเขาไม่สบาย ข้างในเขาไม่สบายเท่าไหร่ นี่คือ ตาหนูนะคะที่พูดจากผู้ดูแลค่ะ <laughs> รายงานข่าวจากผู้ดูแลนะคะ อาทิตย์หน้าก็จะอยู่ด้วยกันนะคะเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ก็จะนอนด้วยกันค่ะ ถ้ามีธุระก็จะหลอยไปค่ะ <laughs> อ่ะนี่คือ ตาหนูค่ะกับป้าสินะคะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนดีครับผมจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บกันก่อนจุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บ อืม อ่าจุ๊บ ไม่สุด โอเคค่ะ อันนี้ก็มาทำบ้านให้ตาหนูนะคะได้นอนสบายแล้วเปลี่ยนบ้านให้ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ